สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็มาพูดถึงเรื่องอา น้องหมานะครับผมลูกหมานะครับผม จะลืมตากี่วันนะครับ โดยปกติแล้วนะครับผมทั่วไปนะครับผมไม่ว่าจะพันธุ์อะไรก็ตามนะครับก็ สองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์นะครับผมส่วน หนึ่งถึงห้าหรือว่าหนึ่งอาทิตย์นั้นก็คือช่วงช่วงช่วงปรับ ระบบประสาทหูเขาเนาะแล้วก็การได้การได้ได้ ได้กลิ่นของเขานะครับผมแต่ว่าการลืมตานะครับผมจะอยู่ที่ช่วงประมาณสิบ สิบสามหน่อยเนาะ สิบสาม สิบสามถึงสิบสี่ สิบห้าเนาะประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่งกินนมเสร็จนะครับเพิ่งกินนมเสร็จก็ นอนกันหมดแล้วนะครับ ชุดนี้จะมี ห้าตัวนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงเรื่องภูมินะครับผมได้ภูมิเต็มๆนะครับผมเพราะว่า น้ำนมแม่หมานะครับผมมันนี่นะครับผมเยอะมาก เนี่ยครับประมาณนี้ ไอ บอกพี่ๆเพื่อนเนี่ยว่าก่อนจะเลี้ยงต้องศึกษายังไง
ก่อนจะเลี้ยงหมาสายพันธุ์นี้นะครับ ต้อง มีใจรักก่อนนะครับ มีใจ มีใจรักก่อนผมก็มือใหม่ เราใจรัก ใจรักแล้วก็ เราก็ศึกษาจากในใน YouTube แล้วก็ หลายๆช่องนะครับหลายๆฟาร์มก็ อันดับแรกก็ใจรักก่อน ถามว่าตัวนี้ผมก็เลี้ยงปล่อยเนาะเลี้ยงปล่อยก็ไม่ไม่ดุถามว่าพี่บูดุ สัตว์ทุกตัวมันดุเหมือนกัน ตัวแต่ตัวนี้ก็ วันนี้คลอดสิบสามแล้วก็เริ่มตาดีๆแล้วสิบสี่สิบห้าวันน่าจะเต็มเต็ม แข็งแรงทุกตัวเลย
ครับ ก็สำหรับ แผลของมันนี่ตอนนี้ก็ ติดกันหมดแล้วนะครับผมแห้งสนิทแล้วก็หายดีแล้วนะครับผมขนก็เริ่มงอกแล้วนะฮะตอนนี้
สิบสามวัน
สิบสามวันนะฮะ สามวัน ก็ฝากถึงพี่ๆน้องๆนะผมที่เคยถามเข้ามานะผมก็ ศึกษาไปก่อนก็ได้นะครับผมก็ไม่ต้องรีบนะครับผมก่อนที่จะเลี้ยงสักตัวนะครับ ก็ดู ถ้าอยากได้แล้วก็ลองศึกษาดูหลายๆคอกนะครับผมหลายๆฟาร์มนะครับผมเพราะว่า อ่าไทยเรานะครับผมก็มีเลี้ยงอ่าพวกนี้เยอะนะครับผมสายพันธุ์นี้เยอะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสายดั้งเดิมนะครับเนาะแล้วก็ บูลลี่นะครับผม bully exotic นะครับผมอ่า micro pocket extreme นะครับผม classic classic standard นะครับผม classic เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับผมสำหรับบูลลี่ ก็มีแบรนด์ด็อกบับด็อกนะครับผมเชฟวี่นะครับผมโบโบนะครับก็มีหลายอย่างนะครับผมลองศึกษานะครับผมแล้วก็ลองถามใจตัวเองดูนะครับผมว่า เราอยากเลี้ยง สายอะไรนะครับผมก็ว่าลองคิดดูนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับ น้องหมานะครับลูกหมาที่ที่ผมบอกครับลืมตาก็ประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณสิบ สิบสามถึงสิบห้านะครับผมหรือว่าสามอาทิตย์นะครับผมบางตัวก็มาสิบ สิบสอง สิบสามก็มีนะครับ แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่คอกแล้วแต่รุ่นนะฮะ ครับชุดนี้ห้าตัวนะครับผมจีบได้จีบนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมใครมีข้อเสนอแนะนะครับผมมีข้อคิดเห็นนะครับผมช่วยคอมเมนต์นะครับผมพูดคุยกันได้นะครับผมใต้คลิปนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ไม่ยาวมากนะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับผมว่าจะมาถ่ายทอดแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์อะไรอีกนะฮะก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ